เริ่มต้นแคมเปญ Google Ads สำหรับธุรกิจของคุณโดยธนพัฒน์ ทับเกษร 1. เลือกเป้าหมายของแคมเปญ เพิ่มยอดขายเพิ่มยอดขายสินค้าหรือบริการของคุณอย่างไร เพิ่มจำนวนผู้ติดต่อให้ลูกค้าติดต่อธุรกิจของคุณอย่างไร เพิ่มการรับรู้แบรนด์ต้องการให้ผู้คนรู้จักแบรนด์ของคุณมากขึ้นอย่างไร 2. ตั้งค่าเป้าหมายการวัดผล 1. ยอดขายติดตามยอดขายผ่าน Google Analytics 2. จำนวนผู้ติดต่อติดตามจำนวนโทรศัพท์และแบบฟอร์ม 3. การรับรู้แบรนด์ติดตามการคลิกและการเข้าชมเว็บไซต์ 3. เลือกกลุ่มเป้าหมายที่เหมาะสม ข้อมูลประชากรเพศ อายุสถานที่ ความสนใจกิจกรรม งานอดิเรก สินค้าที่ชื่นชอบ พฤติกรรมการใช้เว็บไซต์ การค้นหาข้อมูล 4. เลือกประเภทโฆษณาที่เหมาะสม โฆษณาข้อความข้อความสั้นๆ ที่ปรากฏในผลการค้นหา โฆษณาภาพรูปภาพประกอบข้อความที่ดึงดูดสายตา โฆษณาวิดีโอวิดีโอสั้นๆ ที่ดึงดูดความสนใจ 5. เขียนข้อความโฆษณาที่ดึงดูด 1. ใช้คำสำคัญที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ 2. เน้นประโยชน์ของสินค้าหรือบริการของคุณ 3. เพิ่มคำกระตุ้นการตัดสินใจ 6. ตั้งงบประมาณและกำหนดเวลา กำหนดงบประมาณรายวันหรือรายเดือน กำหนดช่วงเวลาที่ต้องการแสดงโฆษณา 7. ตรวจสอบผลลัพธ์และปรับปรุงแคมเปญ 1. ติดตามผลลัพธ์ 2. วิเคราะห์ข้อมูล 3. ปรับปรุง